สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะท่านผู้ชมจ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะสำหรับงวดปลายปีนี้นะคะวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นของเราวิ่งล่างในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักแสนสามครั้งนะคะบวกหลักสิบล่างสามครั้งนะคะบวกเก้าคงที่นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสนสามครั้งนะคะแปดคูณสามนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ บวกกับหลักสิบล่างสามครั้งนะคะ ห้าคูณสามสิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ สี่บวกห้านะคะได้เก้า เก้าบวกเก้านะคะได้สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามแปด สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนสามครั้งสองคูณสามนะคะได้หกได้เลขเด่นหกนะคะบวกกับหลักสิบล่างสามครั้งสามคูณสามนะคะได้เก้า หกบวกเก้านะคะได้สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกเก้าคงที่ก็ได้สิบสี่นะคะ สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์ สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวในในงวดนี้นะคะออกสี่ศูนย์ จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสามครั้งนะคะห้าคูณสามสิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะบวกกับหลักสิบล่างสามครั้งสี่คูณสามสิบสองนะคะ ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่นะคะได้สิบหกได้เลขเด่นหกสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่หก สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสี่หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสามครั้งนะคะเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะบวกกับหลักสิบล่างสามครั้งสี่คูณสาม 12ได้เลขเด่นสองนะคะ เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกเก้าคงที่นะคะได้สิบแปดได้เลขเด่นแปดสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะแปดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสี่ สี่งวดที่ผ่านมานะคะการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะปิงปองนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างงวดที่สองเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างงวดที่สามเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างงวดที่สี่เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งหลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณนะคะหลักแสนสามครั้งนะคะหนึ่งคูณสามนะคะได้สามนะคะบวกกับ หลักสิบล่างสามครั้งแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สามบวกสี่นะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่นะคะ ได้สิบหกได้เลขเด่นหกสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างจ้ะ สองงวดนี้ เลขเด่นของเรานะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างติดนะคะท่านผู้ชมสองงวดติดนะคะจ้ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับตัวเลขเด่นเลขเจ็ดวิ่งล่างในงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด็ดเลขเด่นเลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่ สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณวิ่งล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสามครั้งนะคะสองคูณสามได้หกได้เลขเด่นหกนะคะบวกกับหลักสิบล่างสามครั้งเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่นะคะได้สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขหกนะคะท่านผู้ชม จะสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งล่างของเรานะคะในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขหกนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ งวดนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายในวัน ในสิ้นปีนะคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโชคดีนะคะตอนรับวันปีใหม่นะคะท่านผู้ชมจ้ะสวัสดีค่ะ